สวัสดีครับผมสวัสดีมันอยู่กับบ่าวต๊ะ คำตากล้าครับผมเมื่อนี้บรรยากาศยามแลงๆครับว่าจะออกไปหาไอ้บ่าวนิพนธ์คำตากล้า บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเอ็ดอิหยังอยู่อยู่โคกหนองนาเนาะก็เลยว่าจะออกไปหาอ้ายซ้ายเพิ่นเมืองว่า เพิ่นเอ็ดอิหยังเด้อ ก็แล้วก็ไปเมืองเฮือนอีกหลังหนึงพร้อม หลังที่เฮาเอ็ดยังบ่เสร็จกับไอ้ช่างวิโรจน์พาเพื่อนแล้วกับกับบ่าวเอ แล้วก็โหน่งหมวกแดงครับ ไอ้หนุ่มหมวกแดงเดี๋ยวเราจะไปชม โคกอยู่โคกหนองนากันเลยครับไปครับผมเดี๋ยวบ่าวต๊ะ คำตากล้าจะพาไปพร้อมๆกันนะครับ ผมตอนนี้ก็ฮอด โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์นะครับ บ่าวนิพนธ์เพิ่นกำลังต่อ แก๊สเพิ่นซื้อแก๊สมาใหม่ครับน้องที่แอล กับหลานสาว แคตตี้ ว้า
แตงโมหลายไงหรอก
ไหนเอ้า
แตงโม
อู้เป็นแตงโมพร้อม
สองสามลูก
โอ้ กินน้ำเมเด้อ
สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ระวังมดพี่ปาน
ไหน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 อยู่ไหน
เหยียบมดทำไม
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
ฟงหวิน
ฮะ
ฟงหวิน
ฟงหวินกับอะไร อะไรนะ
ขนม
อ๋อ
ขนมกระดาษมันละลาย
นี่นะครับ อยู่ฮอดโคกหนองนาแล้วก็เล็กน้อย หลายครับมื้อนี้บ่บ่มีไผ บ่มีไผ
ปาล์มออกแล้วมันเหยียบกบด้วยตรงนี้
เข้ามาครับมื้อนี้ โอ้
เข้าแล้วเข้ายังไง
บ่ได้เห็นโดนละไงนะครับพี่น้องกบ
แล้วมันมีประตูอยู่ตรง้นี้เนี่ย
โอ นะ
ห้ามเข้า
หลายครับมึง
ห้ามเข้า
มึงอยู่ข้างใต้นะครับพุ่นน่ะ
มาดูหมูดิคิตตี้
อยู่ข้างใต้กระเบื้องครับโอ้
กัด
กบพิลึก
ไหนมันกัดหนูล่ะ
ปาด
ไหน ไหน
นะ
หืม
กบไหม
เฮ้ยเอามันกัดไหมไม่กัด นะ
หมูใหญ่ยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
โอ้ยผู้ดีปิ้งแล้วนี่
ไม่ต้องปิ้ง
ขอพ่อนี้
ป้า
ขอพ่อนี้ได้นี่
ไม่เอา
แล้ว
เลิกจากว่ายน้ำไม่ได้
<laughs> มันมีเพิ่นมีหมู นะครับหมูก็ใหญ่แล้วโอ้พุ่นน่ะ เพิ่นเพิ่นเริ่มลึงคนแล้วเพิ่นถ้าผิดกินเนี่ยมัน ก็ ดักยันญาติเนี่ยครับยันคนเอาไปกิน นะครับหมูเพิ่นก็ใหญ่แล้วโอ้ฟงวินอยู่ปูนมาเหยียดให้น้องแถวพาย่างไปรถยันที่แอวตกน้ำครับ นะ ให้ย่างมึงรอบๆครับบ่ได้ออกมาก็ แต่แต่เอ็ดเฮือนให้บ่าวนิพนธ์เนาะก็เพิ่งออกมา บ่าวต๊ะก็ไปเอ็ด ไอ้เวียกของกระของ ไปเอ็ด ไปเยี่ยมอ้ายพร้อม ไปเยี่ยมไอ้ไม้พร้อมว่าเพิ่นรถลงก็เลยไปเยี่ยมเพิ่นอ้ายน้องกัน ก็เลยลงไปเยี่ยมกันผู้ใดเป็นหยังกันไปเยี่ยมกันคือเก่าครับฮักแพงกันคือเก่า บ่มีพิษมีพานมีหยังกันดอก ทางนี้ก็ ทางนี้ก็เป็นอ้าย บ่าวบ่าวนิพนธ์ บ่าวต๊ะก็มาหาบ่าวนิพนธ์มาอัปเดตโคกหนองนาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมครับมื้อนี้ นี่ดูฟงบินครับ โอ้ใหญ่ละ เริ่มใหญ่แล้วครับปลา ปลาเพิ่งกันใหญ่เลยตัว พี่น้อง ปลาเพิ่งใหญ่แล้ว ของยายเห็นอยู่ตัวหนึ่งครับ ดำขมุมขมุมอยู่ครับโอ้นี่ คุณครับ นะครับเห็นบ่น่ะ ดำดำมัน ปลาได้ครับ ปลาเพิ่นหลาย ยังไปลองชิมครับ เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะ ลองมึงจากมือ นะ คุณ บ่าวต๊ะซูมเข้าไป ให้มัน ซูมเข้าไปบ่ชัดเจนครับมันปลามันใสครับปลามันเป็นใสๆ ท่านผู้ชมน่าจะบ่ค่อยเห็น ต้นมะพร้าวต้นโอ้ ใหญ่เบิดละครับบ่ได้มา คิตตี้ ไปขึ้นมาเร็วไปไป ไปครับผมจะพาขึ้นไปเมืองเฮือน ไปเมืองด้านในว่า บ่าวนิพนธ์เพิ่นได้แอบยังเพราะว่า เห็นบ่าวนิพนธ์เพิ่นเอ โพสต์ลงเฟซว่าหาช่างหาช่างมาเอ็ดเฮือนครับผมไปจะพาไปเมืองครับผม นี่ครับ นี่ครับผม พาเขามาเมืองในเฮือนโอ้อยากมืดๆเด้อพี่น้อง เอาเดี๋ยว นี่บ่มืดบ่มืด นี่แหละครับก็จะประมาณนี้เนาะ ที่บ่าวนิพนธ์หาช่างมาเอ็ด นี่ บ่าวนิพนธ์หาช่างมาแอมมาแอมทั้งในเพิ่นอยากให้มันแล้วไวๆครับสำเร็จไวๆน่าจะเป็น บ่าวเอคือเก่าหั่นล่ะมั้ง <laughs> น่าจะเป็นบ่าวเอคือเก่าครับ นี่พูดได้ สัญญาณอิหยังก็โอ้ เพราะว่าของอยู่นี่มันหลายครับ แต่ติดกล่องไว้ตัวหนึ่งก็ดีขึ้น นะ ของหลายครับ โอ้ ประตูยังบ่ติดตัวนะ โทษนะครับ ประตูโอ้ เอาครับจังน้อยสำเร็จอันจังน้อยแล้วแล้วออกมามันสิดูงามครับเพราะว่าเมืองเมืองแบบเพิ่นๆไกลๆไปสักวันมันก็จะ ทรงก็จะงามคือกันครับ บ่แตกต่างกันหลายนี่ประตู นี่เป็นประตูนายเป็นประตูเลื่อนครับแม่นบ่ ประตูเลื่อนหรือประตูพับเบาตาก็ยังบ่แน่ใจเนาะเห็นวิโรจน์ บ่เห็นวิโรจน์พาเพื่อนเพิ่นเอ็ด นี่ พาเขามาเมืองด้านใน นะครับ สี นะครับของของที่ จะเตรียมพร้อมเฮ็ดเฮือนหลังนี้อีกต่อ เพราะว่าตอนนี้ก็ท่าน่าจะท่าบ่าวเอมา ลงมือบ่ได้บ่าวเอมามื้อนั้นครับ โอ้ ครับ ตัวที่จะแอม นี่นะครับตัวที่จะแอม นี่
ไม่ใช่แล้วก็พี่เล่นไง
อืม
ไม่ต้อง
อืมบ่ฮู้ว่าอิหยังนี่ครับ โอ้ เที่ยว น้ำคือเหี่ยเบิดนี่
พ่อเป็นน้ำ
บ่
เอาล่ะที่จริงมันว่าอันนี้มัน
เป็นหยัง
ลงหน่อย
บ่ นี่ครับผมโอ้ เมืองเฮือน โอ้อิหยังอันนั้นพี่น้องโอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้นะ เฮือนของบ่าวนิพนธ์ เพิ่นก็เลียนไปเลียนมาอยู่เพิ่นนี่กะ นี่ครับภาค เมืองบรรยากาศยามแลงครับไปเรื่อยนี่จะเป็นแปลงผักของ เอปินเพิ่นตะกี้ มองจะเป็นแปลงผัก ตอนนี้คือ เอารถมาโละออกแล้วครับ นี่ อยู่ประมาณนี้ครับ กับ มองนี่เริ่มแปลนออกแล้ว นะเมื่อเพิ่นวานผักบุ้งมั้งนี่ครับ นายวานผักบุ้งไหมนี่โอ้ โอ้ ผักบุ้งตัวเก่าครับผักบุ้งตัวเก่า อืม นะครับ บรรยากาศอยู่โคกหนองนายามแลงครับพาออกมาเมือง บรรยากาศ ยางชมวิว อยู่ กับบ่าวนิพนธ์ ไปพี่น้องจะพาไป หาบ่าวนิพนธ์บ่าวนิพนธ์เพิ่น อ๋อขี่เป็นระบจักรยานเนาะ ให้ซื้อให้ บ่ หลาน หลานสาว ก็ได้ ล้ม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 โอ้ย เพิ่นมีหมู่นะครับ เอื่อยเพิ่นมาเล่นน้ำ นี่ ครับ นี่ บ่าวนิพนธ์ครับ เพิ่นกำลังประกอบเอเตาแก๊ส นี่เตาแก๊สเพิ่นซื้อมาใหม่ โอ้ ใหม่ๆเอี่ยมเลย แกะกล่อง กำลังใส่สมองประกอบ <laughs> โอ้ยฮ้อนเอา นะครับ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว ยามแลง ใส่สายแก๊ส อืม ไปมันเอา นี่ บรรยากาศครับ นี่ครับผม เป็นไดพี่น้องเฮือนเฮือนหลังนั้นเสร็จแล้วครับเหลือเฮือนหลังนี้ครับ เฮือนหลังนี้ อีกบ่ดนกะ อีกบ่ดนก็แล้วครับนี่เฮือนหลังนี้ อีกบ่ดนครับ นี่ ทางนี่เพิ่นกะ เอ็ด ยองยานางมาน้อย ยานางมาน้อย อ่ะบ่อัน บางคนก็เคยกินแล้ว บางคนก็บ่เคยกิน มาเมืองครับว่ามันเป็นจังไดใบจังได
นี่ไง
บางเทื่อพี่น้องเพิ่นบ่เคยเห็น
นี่นี่ใบนี่ใบนี่ใบ
นี่ นี่ครับใบ เขาฮ้องยานางห้มาน้อย
ใบนี แม่นค่ะ
นะโอ้ลายครับ
หลายหลาย
มันจะเป็นแบบใบใบมันจะออกขนๆครับเห็นปะ
บ่าวนิพนธ์มากินบ่าวนิพนธ์เรากินเป็นยา
เป็นเป็นยาครับเป็นยา นี่
จะล้างก่อน ล้างแล้วก็ไป
นี่หยังเนี่ยโอ้ปลา
ปลา เขากินแล้วสิต้มปลาบ่
โอ้ยให้บ่าวนิพนธ์บ่
เขาสิต้มปลาให้บ่าวนิพนธ์กินบ่สั่น
ต้มปลาให้บ่าวนิพนธ์ นี่ ไอ้บ่าวนิพนธ์เด้ดิ ไอ้บ่าวนิพนธ์เพิ่นมา จัดเมนูอยู่ที่มัน
ล้างให้สะอาดก่อน
นี่แหละ อย่านั่งมาหน่อย นี่แหละครับมันก็ออกมาหาบ่าวนิพนธ์แหละ เอา สำหรับคลิปนี้ กะ บ่าวเอยังบ่มาเนาะ มีรถกับบ่ บ่เห็นมาช่วงนี้เพิ่น เวียกหลาย งาน บ่ฮู้ว่าบะอยู่บ้านใดเนี่ยมื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้ครับผมถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe บ่าวต๊ะคำตากล้าครับ และออกมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเมืองอีกครับผม นี่ ไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม